สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game Grow a Garden เช่นเคยนะครับวันนี้จะมารีวิวผลไม้นะ ชื่อว่าผลโปเต้ <laughs> ชื่อนี้จริงๆทุกคนนี่ครับโปเต้นะทุกคนไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะฮะนี่ฮะหน้าตาคือสวยงามมากนะหน้าตาคือฟุ้งฟิ้งนะฮะน่ารักนะขัดกับชื่อที่ชื่อว่าโปเต้เลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยดีกว่านี่มาปลูกตรงนี้เลยในรั้วนี่เลยนะฮะปรับวางลงไปนี่ครับเป็นต้นระดับlegendary นะทุกคนโอเค watering เดี๋ยวเราใช้ watering ในการรดน้ำนะทำให้มันโตไวๆขึ้น ปุ๊บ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 รดไปเลยฮะรัวๆจะปะจะปะไปเลยนะฮะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนส่วนใครที่ไม่อยากจะรอนานๆตอนปลูกนะฮะแนะนำให้ข้ามไปตอนท้ายๆนะจะรีวิวราคาแล้วก็mutation ออกมานะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ mutation ในที่นี้ไม่ใช่ mutation ที่แบบติดสถานะนะครับแต่หมายถึงว่าตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้นะครับผมนี่นะจะมี try นะฮะ vegetable อะไรพวกนี้อันนี้ก็สำหรับของช็อกโกแลตแครอทนะครับผม ส่วนอันนี้ก็มาดูกันดีกว่าจะเป็นไงโอ้ตัวไวมากเลยโปเต้ โปเต้คุงนี่ฮะ ดอกตอนเป็นเมล็ดนี่สีชมพูใช่ไหมครับแต่พอเป็น ต้นไม้แล้วนะฮะเป็น plant แล้วสีกลายเป็นสีซีดเลยนะทุกคนโอเคสีสวยดีนะ เหมือนเป็นพืชแบบว่าประมาณซาฟารีซาวาน่าอะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยฮะ ธีมนี้เลยฮะธีมซาฟารีเลยทุกคนนี่เฟี้ยวมากเลยครับก็ตอนนี้ game Grow a Garden ก็ตกต่ำลงเยอะนะคนเล่นเหลือหลักแสนแล้วทุกคนหลังจากที่แต่ก่อนหลักล้านนะฮะตอนนี้แค่200,000แล้วแต่ก็โอเคนะ200,000นี่คือว่าแบบยืนพื้นแล้วตอนนี้พอๆกับ Blox Fruits แล้ว Blox Fruits สมัยก่อนคนเล่นแบบเป็นล้านก็ตอนนี้ก็200,000กันนะก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกอะไรนะมีแฟนคลับของตัวเองแล้วนะฮะ หลังจากตอนนั้นที่แบบว่ากระแสบูมนะทุกคนรู้จักหมดนะครับทุกคนก็เลยเข้ามาลองเล่นดูนะฮะ ก็จะเหลือพวกที่แบบเล่นประจำแค่หลักล้านคนแล้วล่ะนะฮะ ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับทุกคน ผมก็ยังไม่ทิ้งคลิปแนว Grow a Garden นะครับยังทำเรื่อยๆอยู่ รดน้ำไปเลยปุ๊บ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 ยังไม่โตสักทีเลย รดไปเรื่อยๆเอ้ยทุกคนเหมือนมันเริ่มมีอะไรออกมาหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเข้าใจผิดนึกมันลอดออกไปตรงพื้นเห็นไหมใบมันลอดออกไปตรงพื้นนึกว่ามีดอกไม้ออกมานะฮะโอเคเดี๋ยวเราใช้ watering sprinkler ด้วยนะ sprinkler basic sprinkler ในการช่วยปลูกด้วยนะฮะ basic sprinkler ทำให้โตไวขึ้นอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ลดไปเลยแล้วแถมมีฝนตกด้วยครับผมสวยงามดีครับงานนี้ฝนตกก็ยิ่งช่วยทำให้รดไวขึ้นอีกนะฮะโคตรดีโคตรโหดโคตรอันตรายรอเลยรอเลย นี่สปริงเกอร์รอไป ปุ๊บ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  รดน้ำไปรัวครับ รดน้ำไปรัวๆนะฮะ นี่เลย ก็สำหรับ quest ซาฟารีนะสำหรับใครที่แบบทำนะครับอีเวนต์นี้คือง่ายมากเลยฮะไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่มานั่งซื้อเมล็ดซื้ออะไรก็พอนะครับทุกคน ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายแล้วก็เอาของมาใส่นี้ก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะเนื่องจากว่า นี่ฮะ มันมี reward ขึ้นมาตรงนี้เยอะแล้วใช่ไหมครับแต่มันผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เสียเวลาชีวิตเกินไปนะส่วนตัวผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับก็คือปล่อยมัน ไปนะเล่นแค่ตรงนี้พอก็คือตรงนี้นะครับนี่ฮะตรงซื้อของตรงนี้นะครับผมก็มาไล่ซื้อของพวกนี้แทน โอเค มาเดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว นี่ครับอ๋อนี่ไงเริ่มมีดอกมาแล้วครับผมเป็นดอกสีชมพูนะฮะดูสิ สีชมพูสวยงามมากเลยครับ นี่คือหน้าตาของดอกมันตอนนี้นะฮะ โอ้ดูสิเหมือนดอกบัวเลยเนาะสีมันสีแบบโทนดอกบัวเลยนะทุกคนสีสวยมากครับละมุนสุดๆเขี่ยรดน้ำไปเพิ่มปุ๊บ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  นี่พอรดน้ำก็จะโตไวขึ้นอีกนะฮะ ของดีของดีของดี รดไปเรื่อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เปลืองน้ำเอ้ยทำไมเมื่อกี้ทำไมน้ำมันตกตรงนี้วะเนี่ยอุ้ยดอกใหญ่มากทุกคน ดูสิดอกใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์พิเศษเลยนะครับใช้แค่ basic สปริงเกอร์น่าจะเป็นดอกขนาดของเขาปกติอยู่แล้วนะสวยงามมากเลยทุกคนดูดิ อุ้ยโตไวมากครับโอเคเราได้มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเอามาดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะฮะ ดอกใหม่ดอกใหม่เก็บมาเลยปึ๊บ โปเต้ดอกโปเต้นะครับน้ำหนัก5กิโลนะฮะอันใหญ่มากดูสิ มีเกสรมีอะไรด้วยสวยงามครับทุกคนดูดิ เป็นดอกที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาขายกันดีกว่าปึ๊บปึ๊บ How much 60,000โอ้ราคาถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะเพราะว่าบางต้นแพงกว่านี้นะฮะก็เป็นราคากลางๆเนาะไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ก็โอเคอยู่ใช้ได้นะครับโตไวมากโอเคต่อไปมาดูที่ไกด์เลยดีกว่านะฮะ guidebook plant กดไปที่ plant ปึ๊บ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  อยู่ไหนเอ่ย โปเต้โปเต้นี่ไงโปเต้อยู่นี่ครับโปเต้นะเป็นพืช safari flower แล้วก็ leafy นะเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นใบไม้แล้วก็เป็น type safari นะก็คืออยู่ที่ทุ่งหญ้าซาฟารีเวลาในการโตคือ42นาทีนะถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยนะ pure ๆคือโตช้ามากครับผมเอ้ยโตไวมากโตไวมากผู้ผิดนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ถึงหลักชั่วโมงนะ โอเคประมาณนี้ทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับ